ผมเป็นผู้ใหญ่ พ่อผมละเขาเป็นกำนัน หน้าที่ให้บริการรัฐบาลละเขาจ้างผมมา ขวัญใจไก่แจ้แม่สาวรำวงกระโปรงมันบาน ขวัญใจชาวบ้านละผู้ใหญ่อย่างผมลูกชายกำนัน
ผม ชื่อว่าไอ้เผิน พ่อชื่อผาด มีลูกสองคนผมคนโตชื่อเผิน ไอ้แผลง เอ็งอย่าลืมเลยว่าว่าอดีตพ่อเราคือเสือ ใช่แล้วลูกเสือ จะมาเป็นลูกหมาลูกแมวไม่ได้
ใช่ พี่ผางพูดถูกแล้ว
ดำเนินที่
คนอย่าง
ที่เดินอย่างเงี้ยเดินกวนหรือว่าเป็นฤทธิ์ดวง การที่จะเดินลอยตามพ่อมันนักเลงเนี่ยมันต้องเก๋าๆ
เดินยังไงอะพี่
เวลาเดินใช่ไหมเก๋าๆ อะไรอะไร อ่ะเดินสมมติว่าพี่เป็นคู่อริ อ่าเดินมาเจอกัน อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ถือว่าสู้หน้าสู้เขา
คือหน้าเราจ้องหน้าเลย
ให้น้องเป็นใครวะ ส่วนมากนักเลงจะคุยให้น้องเป็นใครกันวะ โอ้โหแต่งตัวเก๋าปีเรา
เฮ้ยเรียกใครน้องวะ
โอ้โห
เฮ้ถ้าคมเนี่ยมันเฉยตายเลย
ต่อไปลองใช้ ปืนการยิงปืน
การจับปืนเหรอ
ใช่
เฮ้ย อย่างสมมุติว่าศัตรูมีปืน มาเจอคู่อริปุ๊บ
เราไม่มี จะทำยังไงสมมติเรามือมือเปล่าเขามีปืนเนี่ยวาทศิลป์
อ่ะฮะ
ต้องมีวาทะ
เฮ้ย
ใจนักเลงด้วย
มาคนเดียวเหรอวะ
เฮ้ยไงต้องขู่เฮ้ย อย่าคิดว่ากลัวนะเว้ยอย่านะเว้ย
มีปืนด้วยเนี่ย
มันได้จริงมันนักเลงเลย เฮ้ย
พี่วันนี้หาอะไรทำกันดีกว่า
ฮะ แม้วันนี้ไม่เห็นเลือดแล้วเหงื่อไม่ออกมันนอนไม่หลับ เดี๋ยวดูใครนี้ละลานเอาไว้ นี่มีนี่มีคนมา พูดดังเนี่ยเจ็บแล้วเนี่ย เฮ้ย ขายอะไรอ่ะ
ผัดไทย
ใบนี้สุกยังอ่ะ
สุกแล้วครับใบ
ไม่เหรอ
ฮะ
ไม่อร่อย
อ้าวพี่พี่อ่าพี่กินนะพี่บอบอใส่ใส่อิ้วน้ำครับ
อ๋อใส่นี่เลยเหรอ
ครับต้องกินซีอิ๊วตามครับพี่ อากาศพริกไทยตามนะพี่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวปิ้งครับพี่สองบาทครับสามอันสิบบาท
อะไรเนี่ย
อันละ
ก็ซื้ออันละสองบาทไม่ดีกว่าเหรอ
อันละสองบาทครับถ้าซื้อสามสามอันสิบบาท
แล้วกินทีละอันทีละอันอะครบสามอัน
จ่ายสิบบาท
เออกินอันเดียวพอกันเนี่ย
ไม่เอาไข่แดงเหลือ
อะไร
ไม่เอาไข่แดงคืนเหลือบาทหนึ่ง เป็นคนไม่กินไข่แดง
โอ้ลืมบอกไปไอ้เข็มเข็มกัดเนี่ยนี่ก็ไม่กินเหมือนกัน นี่ก็ไม่กินเอาไว้ เหลือบาทหนึ่ง มีปัญหาป่ะฮะ
พี่ครับพี่กินในไอ้ข้าวเหนียวปิ้งไปอันนึงแล้วก็ไข่ไปสองหน่วยครับ
ทำไมอ่ะ
หกบาทนะพี่
เอาไม่จ่ายเขาอ่ะ
ใช่
ฮะฮะ
กินฟรี
ถามว่าไม่จ่ายเขาอ่ะ
ถูกต้อง
เอาเฮ้ยมึงเบี้ยวนี่วะเนี่ย ของซื้อของขายแล้วเนี่ย
อ่า
ไม่จ่ายได้ไงอ่ะ
ก็อยากจะหาเรื่องเขา
นิสัยนักเลงฮะ นิสัยนักเลงเหรอ
เออเฮาเฮาพี่น้องกันเด้
หาเรื่องให้พี่น้องทะเลาะกันเหรอ ฮะ
พี่ต้องกินแล้วต้องต้องจ่ายครับพี่
แถวนี้กินแล้วไม่มีจ่าย
อ้าวผมมีจ่ายแล้วผมจะเอาตังค์เธอไปซื้อมาเป็นกำไรเป็นทุนเหรอครับ
สำเนียงสำเนียงที่ไหนเนี่ยคนที่ไหนเนี่ย
เอาชีวิตกลับไปแล้วเอาของไว้นี่
ใช่
ให้คิดเอาไอ้น้องอุ้ย
พี่ครับ ผมคนทำมาหากินครับพี่ครับ
เหรอ
ครับ
ทำมาหากินเหรอฮะ รู้ไหมที่นี่ที่ไหนอะฮะ
ผมโมโหครับผม
รู้ไหมที่ไหน
กูบอกกูบอก ฮะ
ตลกมากใช่ไหมพวกมึงเนี่ย
ไป เข้าไปเลย
อย่าเด้ออย่าเด้อ
พี่
เฮ้ย
นี่ถ้าเกิดพ่อรู้แล้วพ่อด่าเราเละแน่เลย
อ้าวโธ่พ่อชอบอยู่แล้วไอ้อย่างเงี้ยเดี๋ยวนั่งจีบสาวบนสะพานด้วยเฮ้ย เดี๋ยวสาวๆมากันเยอะ
พี่พ่อบอกว่าไง
บอกว่าไง
อ้าว มากับน้องอ่ะนั่งมันต้องเสมอภาคกัน
เฮ้ยก็นั่งเซ่ไปแล้วไปแล้ว
คนอย่างพี่บอกตรงพี่ไม่รักพี่รักน้อง
ตรงนี้แหละเดี๋ยวสาวๆก็มา
จะมีเหรอพี่
โอ้โหเพียบเช้า
เฮ้ย พี่
พี่บอกแล้วไง
ผู้หญิง
ก็ผู้หญิงก็เด้อ เช้าๆอย่างเงี้ย
พี่เอางี้ดีกว่าเข้าไปชิดตัวไปเลยดีกว่า
เอาสิไปจัดการเลย
สิ่งที่ผมอยากได้แล้วผมต้องได้
เฮ้ย
คนอย่างผมบอกแล้วไงอยากได้อะไรต้องได้
อย่า อย่าอย่าอย่าทำฉันนะ
ถอยไป <laughs> ได้แวว โอ้ยบ้า
ไม่ใช่จักรยาน
อยากได้จักรยาน
ฉันหมายถึงผู้หญิงว่ะ
ยังไงก็แล้วแต่อย่าให้พลาดนะคนเนี้ย
ไม่พลาดหรอก
จัดการซะพี่
ผมบอกตรงเลยว่าถึงแม้ผมจะเป็นนักเลงก็ช่างแต่ผมไม่เคยเห็นใครจะมาถูกใจแล้วก็สวยเท่าคุณเลยครับ เออเห็นไหมเห็นไหม ผมอยากจะรู้จักชื่อแล้วโอ้โหสวยมากเลยนะ คนใน เร็ว คนเป็นลมบ้าหมู
เป็นลมที่ไหนมันเขิน
เอางี้ดีกว่าน้องสาวที่บอกตรงๆว่าพี่ชอบน้องสาวแหละนะโอเควัยรุ่นปากว่ามือถึง
เฮ้ยพี่ทำงี้สิ
อ้าวก็พี่ชอบไง
ชอบก็ไม่สู่ไม่ขอกับพ่อกับแม่สิมาจับยี่นี่ไงอะ
โอ้ยเสียตังค์ที่ไม่นิยม
แล้วไปที่อื่นเลย
เห็นเมียพี่ดีกว่านะ
ไปฉันนะ
เฮ้ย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 กันเลย
เอาเลยพี่
เอา
เฮ้ย เดี๋ยวพี่มึง ผมขอ พี่ผมขอพี่เขาไม่รู้เรื่องเลย
ทีหลังอย่าซ่า
พี่พอแล้วพี่ผมขอนะ
เป็นผู้หญิงอกสองก้นทำผู้ชายอกสามศอก
เขาไม่ทำแล้ว
เมื่อกี้เก่งจังเลยเมื่อกี้เก่งจังเลย ไปเลย
ครับ
ไอติมไหมพี่
ยังไงเรื่องนี้ พี่ไม่ยอมหรอกน้องรักเอ้ย
เราต้องไปฟ้องพ่อเราให้จัดการมัน
พ่อพ่อ เมื่อก่อนพ่อผมเนี่ยวันๆไม่อยู่บ้านหรอกออกปล้นออกฆ่าเขานี่อายุมากปลดเกษียณอยู่กับบ้านกับช่องเอออยู่กับหมานี่เอง พ่อผมมีเรื่องพ่อ
อย่าพาขึ้นไปดูดิ พ่อเป็นไรพี่
พ่อ พ่อ พ่อ
เฮ้ย
เอ้า
อะไรของเองวะไอ้ทิศฮะ
พ่อผมมีเรื่องพ่อ
ใครวะ
มันบังอาจมาทำลูกชายพ่อสองคนอ่ะ
มัน มันถือดีขนาดนั้นเลยเหรอ
พ่อลงมาคุยกันดีกว่า
เฮ้ย เอ็งใส่ยาพิษเหรอ
เปล่าพ่อ
มาแล้วจะฟ้องได้ไง
อะไรนะ
ผมไม่รู้เรื่อง
เอ็งใส่ยาพิษพ่อข้ากินเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยบัดซบทำงานพลาดซะแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
มันบอกเดี๋ยวมันจะมาเจอผมที่ท้ายตลาด
ล่วงมาเป็นกระไดเลื่อนเลย
ใครว่ามันกล้ามาทำให้เอ็งเจ็บช้ำน้ำใจวะฮะ
มันเป็นผู้หญิง
มันกล้าถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คนยัง
ทำไมอ่ะ
นั่งกับพ่อ
ไปตีเสมอพ่อทำไมอ่ะฮะ
เฮ้ยพ่อลูกกันก็นั่งกันได้
น้องจะนั่งเอ็งไปอิจฉาอะไรน้องวะ
ปล่อยซะนะฉันจะนั่งกับพ่อฉัน
เอ็ง ถ้ามันกล้าถึงขนาดนั้นแล้วก็ พ่อเห็นจะทนไม่ไหวแล้วเอาละ
เดี๋ยวอาวุธมา
ทุกคน เตรียมอาวุธให้เรียบร้อย
ถ้ามันมาก็จัดการเลยใช่ไหมพ่อ
ยิงมันให้กระจาย
เฮ้ย พร้อม ขึ้นลำเลย
อะไร
พ่อทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เอ็งบอกให้ข้าขึ้นลำ ไหนวะ คนที่มันรังแกเอ็งนี่วะ
มันบอกมันจะมาตอนเก้าโมงอ่ะ
ถ้ามันมาแล้วก็ข้าจะจัดการให้เอง
คนนี้แหละพ่อ
มาแล้ว
ที่มันทำลูกพ่อเสียหน้าเสียตาคนนี้แหละ
ถือดีไงวะ มารังแกลูกข้ามาขอโทษลูกฉันซะ
ขอโทษ
มาขอโทษจะขอโทษไหม
อ๋อ ขอโทษขอโทษ
กราบที่เท้าเลย มองอะไร มองอะไรวะ มองอะไร มองอะไร มองอะไร
เล่นเลย
จับมันไว้ จับมันไว้
เข้ามาดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยตัวดี
เฮ้ยอย่าทำหมาหมูสิวะ
แถบเนี่ยไม่มีใครเขากล้ามายุ่งกับลูกข้าหรอกเว้ย
จัดการนะพ่อ
โอ้โหทีหลังเนี่ย มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
พ่อผมกระทืบผู้หญิง
บอกมา
สุดยอดพ่อสุดยอด
ใครส่งเองมารังแกลูกข้าวะ
โอ้ยกระทืบผู้หญิงสุดยอด
ใครส่งมาไม่สำคัญแต่ตอนนี้ฉันต้องการเสือไข่
เสือไข่
คนที่เองต้องการ
ใครพ่อใครคือเสือไข่ไม่มีแล้วเว้ยมีพ่อฉันเสือผาด
ที่เองตามหาน่ะ ใช่คนนี้ไหม
เอ้า อันนี้ที่เรา ลอกเมื่อเช้านี่นี่
ผมเป็นคนขายไข่ปิ้งงั้นจัดการไปเลยอย่าพูดมากเลย
ช้าก่อน ถ้าเห็นตัวประกันแล้วท่านท่านจะหนาว
มันจับใครไว้พ่อ
มันขู่เราหรือเปล่าวะ เฮ้ย
ต้องเห็นหน้า
แน่จริงเอาตัวประกันมาดูซิ
เอาตัวประกันออกมาดูสิ
โอ้โหคุณผู้ชมครับมาแล้วครับตัวประกันที่ทำเอาหนาวกันทั้งบานโดยเฉพาะคุณโหน่งดูสีหน้าครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวประกันนี่เราไม่รู้จักอะทรมานเลย
น่านคุณเท่งสั่งทรมานเลยไม่ใช่อื่นไกลครับ
เอ็งบอกมา
ลูกชายสุดที่รักของคุณโหน่งนั่นเอง
เป็นวงศาคณาญาติของใครบอกมาบอกมาอ๋อ
แล้วแผนทรมานก็เริ่มด้วยไข่ต้มฟองที่หนึ่งอัดเข้าไป
บอกไม่บอกไม่บอกยัดให้หมดเอา
มาดูกันว่าคุณโหน่งจะทนได้สักกี่น้ำ
ตัวประกันเนี่ยมันเป็นหลานของพ่อนะ
เขียว
นั่นเริ่มออกตัวนิดหน่อย
พี่เดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
ตัวประกันอะคือหลานของพวกเรา
เฮ้ยลูกชายฉันไม่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
กินเข้าไป
ฮะ โอ้เอาอีกอิ่ม ลูกผม
แม่ในที่สุดคุณโหน่งทนไม่ไหวครับ
ลูกผม เอากินกันไปเยอะๆกับข้าวที่บ้านไม่มี
แสดงตัวปั๊บแถมให้อีกหนึ่งมุกสมกับเป็น Gang 3 Cha จริงๆ